ทำไร
ขยันมากจริง
Happy birthday to you.
เฮ้ยตอนไม่เห็นถ่ายรูป
Happy birthday to you.
ตายแล้ว
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
จบแล้ว
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
ถ่ายด้วยดิ
Happy birthday ถ่ายวิดีโอ ถ่ายวิดีโออยู่ เป่าเลย เป่าเลย
อธิษฐานก่อนอธิษฐาน
อธิษฐานอธิษฐาน
เขายี่สิบสองเองนะ
เอ้ย แก่แล้วก็อย่างนี้แหละ
แก่แล้วเอาอย่างเงี้ยแหละยี่สิบสามอีป้า
Happy birthday ครับ
ขอบคุณค่ะ ใครวะ
ไม่รู้ใครไม่รู้
ใครเนาะใคร
จิ้งจกแถวนี้
ว้าวบัดดี้ใคร
ให้
จิ้งจกแถวนี้
แกรักเขาเปล่า
อะไรแก
โอ้
ฮ่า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 
ของมั่นของมั่น
มีผ่าประตูเงินประตูทองเลยอ่ะ
ของมั่นนะเนี่ย ปีหน้าแต่งเลยนะเรียนจบแต่งเลยนะ
จริงป่ะ จริงเหรอ
อาเทไปเปล่า
อัดอยู่อัดวิดีโออยู่
เต้
กินเค้กเร็วเต้เข้าไปกินเค้กกินเค้กกินเค้กเร็ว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 
มีเหล้ากินไหม
กิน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 
ของใครของน้องคนไหนวะ
เอากล่องมาด้วยเอาถือกล่องให้หน่อยดิ
ซื้อหัวด้วยเหรอ บ้าเหรอ
เฮ้ยอันนี้ของใครเนี่ย
ของน้องมันมั้ง
น้อง
ตายแล้ว
ต้อเห็นศัตรูทางหัวใจกูยัง
ไหนอะเฮ้ยกูเห็นบ่อย
รุ่นพี่กูอีก
เหรอเฮ้ยตอนแรกเขามาสอบที่นี่นะ
เหรอ
เฮ้ย ได้ที่หนึ่งนะแก
แล้วแกมาเรียนอ่ะ
ตัดเค้กตัดเค้ก
แกมาสอบเป็นเพื่อนเขาเฉย
อีฟตัดเลย
นี่นะครับวันเกิด
มาสอบเป็นเพื่อนเฉยๆได้ที่
วันเกิดอีฟไอเอ็ม
มันเกิดป้า
ทีสิบ
หนึ่ง
มันเกิดป้ามันเกิดป้าป้าอีฟ
สาม ป้าอีฟนะครับวันเกิดป้าอีฟเค้กสวยสวยมาก
เร็ว
น้องจิมก็น้องตอยเป็นคนไปเลือกนะครับ
ต้องตัดเค้กด้วยเหรอ
นะครับอันนู้นเจ้าของวันเกิดนะครับตัวเล็กๆเมื่อไหร่จะโตสักทีก็ไม่รู้
ไม่โตแล้ว
ไม่โตหรอกมัน
ไหนแล้ว
อันนี้บัดดี้นะครับบัดดี้อีฟ
ไม่โตแล้ว
น่ารักไหมบัดดี้อีฟ
ไม่โตแล้วแก่แล้ว
นี่จอย
สวัสดีค่ะ
สวยที่สุดนี่ต้องครับต้อง
นะ อ๋อต้อง
คนถ่ายคนถ่าย
ต้องแลดต้องแลด
เออต้องแรดต้องแรด
อีต้อง ถ้าใครรู้กันว่ามึงเป็นบ้า จริงแหละ
รอกินเค้กเค้กสวย
เร็วดิป้า
ป้าเร็วๆป้าหิว
อ่านหนังสือยัง
กินแล้วอ่ะ
มาช้อนหน่อย
พอแล้วเนาะแค่นี้แหละบ๊ายบาย